สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้พี่ออมก็จะมาอัปเดตข่าวสารฮีโร่กันนะคะ จะมีข่าวของทุกค่ายเลยทั้งข่าว DC ข่าว Marvel ข่าว Sony แล้วก็ข่าวของ Fox นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะไปฟังเรื่องไหนก่อนเนี่ยก็สามารถเลื่อนไปได้นะ มีเรื่องให้คุยเยอะเลย แล้วก็จริงๆแล้วเดี๋ยวมีพี่ออมจะปล่อยอีกคลิปหนึ่งนะคะ จะเป็นการเก็บบรรยากาศคอมิคคอนมาที่พี่ออมเนี่ยได้ไปกระทบไหล่ทอมฮอลแลนด์จากที่พี่ออมชอบเฉยๆนะคะ กลายเป็นแบบว่าเป็นแฟนเลยนะ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวไปเล่ากันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้เรามาเข้าเรื่องข่าวก่อนนะคะ ข่าวแรกที่อยากจะพูดคุยกันก็คือข่าวของ DC ข่าวที่ออกมาล่าสุดก็รายงานโดย Variety แล้วก็บอกออกมาว่าทางค่ายสนใจที่จะให้ผู้กำกับ 2 คนนี้นะคะ มากำกับหนังเรื่อง Flashpoint ที่เป็นหนังเดี่ยวของ The Flash นะคะก็คือ จอห์น ฟรานซิส เดลี่ แล้วก็โจนาธาน โกลสตีน ซึ่งสำหรับเรื่องราวของ Flash นี้นะ มันก็จะเป็นเรื่องราวของตัวแบร์รี่ที่เดินทางไปในอดีตนะคะ ไปแก้ไขอะไรบางอย่างทำให้อนาคตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป เกิดไทม์ไลน์ใหม่ขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่อง plotline มันเป็นยังไงนะ พี่ออมทำคลิปไว้แล้วนะคะ ที่ปุ่มไอขวาด้านบนไปดูกันได้ แล้วก็พี่ออมก็บอกเหตุผลไว้ด้วยว่าจริงๆแล้วพี่ออมอยากจะเห็นอันนี้นะ อยากจะเห็นเนื้อเรื่องนี้ทั้งๆที่ตอนแรก ตอนที่พี่ออมคุยกับทางคุณโจ้จาก DC Universe พี่ออมไม่เห็นด้วยว่าเขาควรจะรีบทำนะ แต่พอคิดไปคิดมาแล้วเนี่ย พี่ออมเห็นด้วยนะคะว่าควรจะทำเรื่องนี้ แต่ว่าสิ่งที่พี่ออมกังวลมากๆก็คือผู้กำกับ2คนนี้นะคะ ผู้กำกับ2คนนี้เนี่ยจริงๆเขาก็เคยกำกับกันมาก่อนด้วยก็คือหนังเรื่อง Vacation ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นหนังตลกเรท R นะคะ จริงๆก็ไม่เจ๊งนะ ก็ยังทำเงินได้อยู่ แต่ว่าเสียงตอบรับเนี่ยทางนักวิจารณ์เองให้ 26% ส่วนคนดูเนี่ยให้แค่ 45% เอง ก็คือผลงานของผู้กำกับก็ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะคะ จริงๆผู้กำกับคู่นี้ก็มีหนังอีกเรื่องนึงนะที่ชื่อว่า Game Night ก็เป็นหนัง comedy เหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่ฉายนะคะ เราก็บอกไม่ได้ พี่อมรู้สึกว่าโปรไฟล์ของผู้กำกับเนี่ยมันไม่ค่อยหวือหวาเลย เพราะส่วนใหญ่ที่ผ่านๆมานะคะ ทาง DC ก็จะพูดตลอดว่าเขาของเขาเนี่ยจะเน้นผู้กำกับนะคะ แต่ถ้าจะมาเน้นผู้กำกับแล้วมาเน้น2คนนี้เนี่ย คือพี่อมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถรับมือกับ storyline ที่มันเยอะและอาจจะซับซ้อนอยู่สักหน่อยนะคะ ไหนจะมี Aquaman กับตัว Wonder Woman มาสู้กัน ไหนจะมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะนะคะ ทั้งในเรื่องของ Batman หรืออะไรต่างๆ หรือ Superman เอง คือพี่อมรู้สึกว่าไม่อยากได้ผู้กำกับ2คนนี้เลยนะคะ ในข่าวบอกว่ามีการแบบทาบทามอยู่ เปลี่ยนได้ไหม ขอผู้กำกับคนอื่นได้ไหม คือจริงๆผู้กำกับโปรไฟล์ที่ไม่สูงมากเนี่ยมากำกับหนังฮีโร่แล้ว work ก็มีเยอะแยะนะคะ อย่าง Marvel ก็ทำมาเพียบเลย แต่ว่าที่พี่ออมไม่อยากได้2คนนี้นะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้คนเขียนบทก็คือโจบี้ฮารอนะคะ คนนี้เคยเขียนบทเรื่อง King Arthur ซึ่งหนังเรื่องนี้แป๊กมากๆ คือหลายคนบอกพี่ออมว่ามันก็ไม่เห็นแย่ตรงไหนเลยพี่ออมผมชอบนะ คือพี่ออมเข้าใจค่ะว่าแบบหนังบางเรื่องเนี่ยคนบางคนก็ชอบคนบางคนก็ไม่ชอบ คือแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาวัดกันจริงๆ ก็ต้องมาดูที่ข้อเท็จจริงของรายได้นะคะ และของ King Arthur เองงบ 175 ล้านเหรียญนะคะ แต่ว่ารายได้ทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 148 คือมันเจ๊งอะ แล้วอันนี้ยังไม่รวมงบโปรโมทอีกนะ แล้วเขาจะเอาคนเขียนบทของ King Arthur มานะคะ ซึ่งพี่ออมก็ไม่ไว้ใจคนเขียนบทอยู่แล้ว และยิ่งเอาผู้กำกับซึ่งเราก็ไม่รู้จักด้วยนะ มันก็ยิ่งทำให้กังวลไปกันใหญ่ พี่ออมก็หวังว่าทาง DC ที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำ หนังของ DC มาแล้วนะ เป็น Walter Hamada ก็ที่ดูหนังแฟรนไชส์ผีมานะคะ ก็หวังว่าเขาจะคุมทิศทางให้ได้ละกัน แต่ตอนนี้เนี่ยกังวลมากๆเลยนะ ส่วนตัวแล้วก็ทางบ้านคิดยังไงกับโปรเจกต์นี้คะ รู้สึกว่าอยากจะเห็นไหม Flashpoint คือสำหรับพี่ออมเองแล้วเนี่ย ความอยากดูจากอยากดูมากๆนะ ตอนนี้เริ่มลดลงแล้ว ไม่ไว้ใจคนเบื้องหลัง แต่ทางบ้านคิดยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ ข่าวต่อมาของทาง DC นะคะ ก็คือมีภาพออกมาเป็นหนังเดี่ยวของ <laughs> Shazam นะคะ หนังเรื่องนี้ก็มีการ Table Read และมีนักแสดงมาอ่านบทกันเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งวันฉายนะคะ ก็จะฉายในปี 2019 นะ ส่วนตัวแล้วพี่ออมไม่รู้จักตัวละคร Shazam รู้แค่ว่าเป็นเด็กอายุ 13 นะคะ แล้วเวลาพูด Shazam เนี่ย เขาก็จะแบบแปลงร่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่รู้จักตัวละคร แต่ว่าดูนักแสดงนะคะ นักแสดงเด็กเองก็มาจากเรื่อง It นะคะ ส่วนนักแสดงที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็น Shazam เนี่ย ก็คือ Zachary Levi คนนี้เขา พี่ออมไม่เคยดูเขาแสดงนะคะ เขาเล่นซีรีส์เรื่องชัก แล้วก็เขาเคยพากย์เสียงของฟลินไรเดอร์ใน Tangle นะ ใน Rapunzel คือฝีมือการแสดงบอกไม่ได้นะคะ พี่ออมแค่เห็นเขาร้องเพลงในงานออสการ์ในปี 2011 จะบอกว่าที่จำได้แม่นเพราะว่าเขาร้องเพลงคู่กับแมนดี้มัวร์ แล้วแมนดี้มัวร์เห็นได้ชัดว่าแบบตื่นเต้นมากเสียงสั่นแบบสั่นไปหมด แต่คนนี้ดูมั่นใจคอยช่วยเหลือ แมนดี้มัวร์ด้วยนะคะ บนเวทีก็คิดว่าเฮ้ยคนนี้เจ๋งว่ะ ในตอนนั้นที่ดูนะ ก็รู้สึกว่าโอเคโปรเจกต์นี้เชียร์นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวละครของอันนี้เนี่ย พี่ออมก็คาดว่ามันไม่น่าจะหม่นมาก ไม่น่าจะ dark มากเกินไปนะคะ แล้วก็หนังเดี่ยวของทาง DC เองมันก็ยังพอโอเคอยู่นะ อันนี้ก็น่าสนใจมากว่าทิศทางของ DC จะเป็นยังไงต่อนะ ข่าวต่อมานะคะ เราก็มาอัปเดตของข่าวฝั่งทาง Sony กันบ้าง Sony นะคะ เราก็รู้กันอยู่ว่าตอนนี้เขาก็ทำหนังเรื่อง Venom ซึ่งจะฉายภายในปีนี้นะคะ จะฉายในเดือนตุลาคม ก็ทอมฮาร์ดี้นักแสดงนะคะ ซึ่งเขาแบบ pedigree สูงมาก เคยเล่น Revenant มานะคะ เคยเล่นเป็นเบนในหนังแบทแมนด้วยนะ เขาก็ออกมารับปากนะคะ เขาจะแบบว่าเขาจะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะทำให้ Venom ออกมาดีที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ อันนี้พี่ออมก็เอาใจช่วยนะคะ ก็อยากจริงๆหนังฮีโร่ก็อยากให้ประสบความสำเร็จหมดแหละ คือถ้ามันหนัง ประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดี เราก็มีโอกาสเห็นอะไรมากขึ้นนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันมีข่าวออกมาด้วยนะคะ ออกมาจาก collider.com หรือว่าช่อง YouTube Collider นั่นเอง บอกว่า ตัวของ Spider-Man จะไปโผล่ในหนัง Venom ด้วย จริงๆแล้วก็ต้องแบบโน้ตเอาไว้นะคะ ว่าทางช่องต่างๆ ซึ่งบางทีมีการแบบว่าปล่อยข่าวอะไรออกมาอย่างเงี้ย มันก็ถูกบ้างผิดบ้างนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน คือถ้าถูกไปมันก็แบบน่าสนใจมากว่าสรุป Spider-Man จะไปโผล่ได้ใน Venom เขาตกลงกับไฟกี้ได้แล้วเหรอนะคะ เพราะว่ามันมีช่วงก่อนที่เราเห็นว่าเอมี่พาสคาลเนี่ยผู้บริหารโซนี่กับทางเควินไฟกี้นั่งอยู่ด้วยกัน แล้วเขาก็สัมภาษณ์กันแล้วเหมือนกับไม่ได้นัดกันมาก่อนนะคะ คนนึงบอกเฮ้ยจักรวาลเดียวกัน เควินก็หา อะไรนะ อันนี้น่าสนใจมาก คือถ้าเราได้เห็นนะคะ พี่ออมก็ว่ามันก็คงจะดีนะ แต่เรายังไม่รู้ไงว่า production ของ Venom เนี่ยเขาจะจัดการหนังได้ดีพอหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าหนังออกมามันไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วเอาสไปเดอร์แมนมาด้วยเนี่ย มันก็อาจจะเสียแบรนด์ของทาง Marvel นะคะ อันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าข่าวหนึ่งข่าวนี้จริงไหมนะ แล้วถ้ามาเนี่ยจะมายังไงนะ จะมาแบบเต็มรูปแบบพูดคุยกับตัวเอ็ดดี้บร็อกเลย หรือว่าเดินผ่านแวบๆ หรือว่าเราเห็นในหนังสือพิมพ์ หรือเห็นอะไรต่างๆนะ อันนี้พี่อมก็อยากจะถามทางบ้านว่าอยากจะเห็นตัวสไปเดอร์แมนมาโผล่ในหนัง Venom ไหมนะ ส่วนตัวแล้วพี่ออม ไม่นะคะ <laughs> อย่ากลัวกลัวทำเสียกลัวทำเสีย แต่คิดยังไงคอมเมนต์กันได้ อันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆของทางโซนี่นะ ต่อมาเรามาพูดถึงข่าวของฝั่ง Marvel Studio กันบ้างนะคะ ก็มีภาพปล่อยออกมาจากหนังเรื่อง Antman and the Wasp นะ เราจะได้เห็น Black Panther ก่อนในเดือนกุมภานะคะ ต่อมาในเดือน เมษาปลายเดือนเนี่ย เราก็จะได้ดู Infinity War แล้ว แล้วกรกฎาก็จะเป็น Antman and the Wasp แต่ว่าหนังเรื่องนี้นะคะ ถึงแม้จะฉายหลัง Infinity War แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ย มันจะเกิดก่อน Infinity War นะคะ เป็นต่อจาก กัปตันอเมริกา Civil War ในภาพที่เห็นนะคะ ก็ดูโอเคนะ แต่พี่ออมรู้สึกติดใจกับชุดนิดหนึ่ง คืออยากให้ชุดของตัว Wasp นะคะ อยากให้มันเหลืองกว่านี้ เพราะว่าใน comic นะคะ ชุดของเธอก็จะแบบว่าเหลืองนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยดูมันหม่นไปนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะไม่อยากให้เป็นชุดเหลือง เพราะกลัวจะไปซ้ำกับ Yellow Jacket หรือเปล่านะ แต่อยากเห็นสีเหลืองนะ แล้วถ้าใครจ้องนม เอ้ยไม่ใช่ แล้วถ้าใครจ้อง สูทนะคะ มีคนเขาสังเกตมาว่าในสูทนะคะ ก็มีเป็นหน้าตาของแมลงด้วยนะ อย่าง Ant-Man นะคะ ก็จะเป็นหน้าของมดนะ แล้วก็ส่วน Wasp ก็เป็นหน้าของตัวต่อนะคะ อันนี้รู้สึกว่าคนก็ช่างสังเกตนะคะ แล้วก็คนทำหนังเองก็ช่างใส่ใจรายละเอียด อันนี้ก็คิดว่าดูดีนะ อยากดูเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆ Ant-Man ตอนที่พี่ออมไปดูเนี่ย พี่ออมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ แต่ไปดูแล้วมันสนุกมากอะ่ะ ก็อยากดูมากนะคะ แล้วก็อยากจะเห็นตัวอย่างด้วย แต่คิดว่าตัวอย่างเขาคงยังไม่ปล่อยออกมานะคะ ก็คงแบบตอนนี้จะให้เล่นกระแส Black Panther ไปก่อนนะ เพราะว่า Black Panther จะฉายก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่อง Ant-Man and the Wasp นะคะ แล้วก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่งที่ Chris Hemsworth เขาไปให้สัมภาษณ์นะคะ ในช่วงการโปรโมทหนัง 12 Strong ของเขา เขาก็พูดถึงหนังเรื่อง Infinity War นะ บอกว่าตัวละครเนี่ยมันมีประมาณ 76 คนเลย คือแบบเยอะมาก จากที่เราได้ยินมาคราวก่อนๆนะคะ ที่ Scarlett พูดถึงก็คือแบบเห็นตัวละคร 30 กว่าตัวละครในฉากเดียวนะ รู้สึกว่ามันเยอะ แล้วอันนี้มาบอก 70 นะ มันจะจัดการเวลากันยังไง พี่ออมคิดว่ามันก็คงแบ่งเวลาได้นะคะ เชื่อว่า Marvel น่าจะทำได้ คืออาจจะไม่ได้มาแบบเต็มๆก็ได้ อาจจะเป็นแบบเห็นตัดฉากมาแวบๆนะคะ อย่างพูดถึงนิวยอร์กอะถ้าอยู่นิวยอร์กพี่ออมก็นึกถึงฮีโร่ของทางทีวี Netflix เขานะ คือมันจะไม่เห็นเลยเหรอ คือถ้าเห็นก็ดีนะ อย่างตัว Daredevil นะคะ มีคนเห็นในเลโก้ก็มีแบบเป็น Easter egg เราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าในหนังเองเนี่ย มันจะมากันเยอะแค่ไหน คือรู้สึกว่าหนังมันสเกลใหญ่ยักษ์มากนะคะ Infinity War นี่เป็นอะไรที่พี่ออมรอคอยมากๆ มันไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนนะคะ กับหนังจักรวาลที่ใหญ่ขนาดนี้เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันเชื่อมต่อกันเรื่องราวเดียวนะคะ แล้วก็มีหนังก่อนจะถึง Infinity War ก็ 18 เรื่อง และหนังแต่ละเรื่องก็ไม่เคยได้รับเสียงวิจารณ์ต่ำกว่า 60% เลยนะ คือในแง่มุมของคุณภาพแล้วเนี่ย ทาง Marvel ยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างดีนะคะ ต้องมาดูว่าจะปิดฉาก 10 ปีนี้ยังไงนะ ต่อมาเรามาพูดถึงหนังฮีโร่ค่าย Fox กันบ้างนะคะ ก็เมื่ออาทิตย์ก่อนก็มีข่าวว่าจะมีการเลื่อนฉายนะ Deadpool 2 เลื่อนฉายเร็วขึ้นนะคะ เราจะได้ดู 18 พฤษภา ส่วน New Mutant แล้วก็หนังเรื่อง Gambit เนี่ย ก็จะเป็นเลื่อนฉายช้าลงนะคะ พี่อมรู้สึกว่า move นี้ของ Fox นะ เหมือนกับว่ามาขัดขา Disney เพราะว่าดูวันฉายของ Deadpool แล้วเนี่ยฉายวันที่ 18 พฤษภา เพราะฉะนั้น Infinity War เพิ่งฉายไปเองของอเมริกานะคะ ฉายวันที่ 4 นะ ของไทยฉายปลายเมษา คือมันเพิ่งฉายไปได้2 วีคเอง แล้วก็มา มาตัดกำลังแล้ว เพราะหนังฮีโร่เนี่ยบางครั้งหลายๆคนก็จะดูซ้ำบ่อยๆ แต่ถ้ามี Deadpool มาคั่นอย่างเงี้ยคนก็ไปดู Deadpool นะคะ และยังไม่พอนะคะวันฉายนี้ก็จะไปขัดขาดิสนีย์เหมือนกันก็คือขัดขาหนังของ Han Solo Star Wars Story นะ แต่ในแง่มุมของการเลื่อนฉายเนี่ยพี่ออมงงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง New Mutants ซึ่งพี่ออมดูตัวอย่างเนี่ยพี่ออมก็อยากดูนะ มันเป็นหนังแบบ หนังแนวสยองขวัญนะคะ พี่ออมชอบหนังสยองขวัญอยู่แล้วด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแง่มุมใหม่ๆของหนังฮีโร่อย่างเงี้ย ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเลื่อนฉายนะ ตอนที่พี่ออมไปดูหนัง Insidious นะคะ ก็ยังได้ดูตัวอย่าง New Mutant แล้วคนที่ได้ดูตัวอย่างก็ดูแบบเสียงตอบรับก็ค่อนข้างจะดีด้วยนะ เสียดายนะคะ ไม่เข้าใจ แต่ส่วน Gambit เนี่ยเข้าใจที่เลื่อนฉาย เพราะว่าเขาเพิ่งเสียผู้กำกับไปนะคะ ซึ่งผู้กำกับที่วางตัวไว้ในตอนแรกนะคะ ก็คือกอร์ วูบินสกี้ คนที่เคยกำกับหนัง Pirates แล้วก็เคยกำกับหนังเรื่อง A Cure for Wellness นะชีพอมตะ แล้วก็หลุดไปนะคะ แต่ไม่ใช่เป็นการเสียผู้กำกับเป็นครั้งแรกนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเสียผู้กำกับ Doug Liman ซึ่งเคยกำกับ Edge of Tomorrow ไปแล้วนะคะ ก็เสียแล้วเสียอีกนะผู้กำกับ โปรเจกต์นี้รู้สึกปัญหาเยอะมาก พี่ออมเป็นหนัง Fox ที่พี่ออมไม่ตื่นเต้นเลยนะคะ ถ้าเทียบกับหนังเรื่องอื่นๆของ Fox ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า Fox จะเอายังไงกันแน่นะ โอเคค่ะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือการอัปเดตข่าวหนังฮีโร่นะ กับ Mama Bear นะคะ คือถ้ามีข่าวอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ ที่น่าสนใจเนี่ย ยังไงเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปมานะ ก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารของหนังฮีโร่ ก็ถ้าใครอยากจะให้พี่ออมพูดถึงข่าวเรื่องไหนอัปเดตเรื่องอะไรนะ ก็สามารถแนะนำกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปกันนะคะ ถึงจุดนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลย ถ้าดูคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ บาย